เช้าวันหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กสองคนชื่อโบลี่กับบีเดลกำลังเล่นอยู่ที่ริมแม่จู่ๆพวกเขาก็เห็นเรือลำเล็กผูกเชือกไว้อยู่กับท่าเรือสองพี่น้องจึงได้กระโดดขึ้นไปบนเรือลำนั้น
น้ำ
และเปิดหีบสมบัติ
แล้วก็ได้เจอแผนที่ที่จะพาสองพี่น้องไปค้นหาสมบีเดลไปผจญภัยกันไหม
บัตร
ไปสิ ขุมทรัพย์รอเราอยู่
จากนั้นก็ได้เจอกับปลาตัวใหญ่ และก็ได้ถามทางที่จะไปหาสมบัติ แต่สองพี่น้องไม่รู้เลยว่าปลาตัวนั้นกำลังจะหลอกล่อเพื่อที่จะกินเด็กทั้งสอง
บีเดลเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม
เกือบโดนปลากินแล้ว
และสองพี่น้องก็ฝ่าฟันมรสุมมาได้ จนได้เจอกับภูเขาลูกหนึ่ง ข้างหน้ามีถ้ำเล็กๆ
นี่ไงพี่โบลี่ใช่ที่ซ่อนสมบัติไหม
พี่ว่าใช่นะ เข้าไปดูกัน และสองพี่น้องก็ได้เจอกับหีบสมบัติในถ้ำนั้นจริง
ว้าวพี่โบลี่ใช่จริงๆด้วย
ๆว้าว เปิดดูกัน
ไม่เห็นมีสมบัติเลย
เมื่อเปิดหีบออกกลับไม่เจอสมบัติ มีเพียงจดหมายบอกว่ามิตรภาพระหว่างสองพี่น้อง ความกล้าหาญและการช่วยเหลือกันคือสมบัติที่แท้จริง
หนูรักพี่นะ
พี่ก็รักหนู บีเดล
<laughs>